สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานฮะ ตี โซเลสแตกไป ถามผมว่าเข็ดไหม บอกเลยว่าไม่ฮะ นี่ครับฝักเก่า ตีไว้เมื่อวานฮะ ก่อนหน้าโซเลสครับ วันนี้บวกโหแม่งเลยฮะ อย่าไปกลัวฮะ มาครับ ไปเลยฮะ สูตรเดิมครับ เราต้องสูตรเดิมครับ
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทตุอปัตติโทอปัตติ
ไปเลยฮะ
โอมานันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทตุอปัตติโทอปัตติ
แล้วก็พับจอครับ คราวนี้ก็มาดูฮะ เป็นยังไง แหกอีกแล้วไอ้สัตว์